นะครับตัวนี้ <laughs> ค่อนข้าง จะไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอนะครับเป็นของ Tepco นะครับ Tepco US นะตัวนี้นะเป็น Tepco US นะครับเป็น Omega 144 XL นะครับ เป็นพวกสไตล์ <coughs> นะครับเป็นคานโยกนะครับลอกกระปุกที่เป็นคานโยกนะไว้ตีเหยื่อได้นะครับ คลาสสิกนะหายากนะครับสำหรับ รุ่น Tepco แล้วก็ตัว Made in US นะครับ Tepco นะครับ Tepco Made in USA นะครับ Tepco รุ่นนี้นะครับ นะเป็นวัสดุตัว body ขาจะเป็นพวกคาร์บอนนะครับกราไฟต์นะครับกราไฟต์ นะครับ เป็นสไตล์ใช้ตีเหยื่อนะครับตกหน้าดินก็ได้นะตีเหยื่อปลอมพวกรอกคลาสสิกนี่ครับคานโยกนะครับ คานโยกไว้ free spool ก็คล้ายๆ free spool นะเวลา cast นะ จะกดตรงนี้นะเดี๋ยวผม รีวิวให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกันก่อนนะ Tepco รุ่นนี้นะครับนี่ นะครับ US นะครับ Tepco นะครับโอเมก้านะครับ 1cc XL นะครับเนี่ยจะเป็นฝาโลหะนะตัวนี้ฝาโลหะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฝั่ง cover อะไรวะเนี่ย <coughs> ปุ่มอะไรต่างๆเดี๋ยวนะ อ๋อ cover lock นะครับเป็นล็อกฝาข้างนะครับเวลาแกะเวลาเปิดนะครับ cover lock นะ เวลาเปิดฝาข้าง นะครับก็ฝั่งนี้จะเป็นแขนนะครับเปลี่ยนแขนย้ายมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับแขนเนี่ยจะเป็นแขนตรงนี้แขนโลหะนะครับแขนโลหะนะนอบลงน้ำมันให้นะครับ สามารถย้ายฝั่งนะครับคลายสกรูตรงนี้นะย้ายฝั่งมาได้นะครับ เป็นตูดจะเป็นโลหะนะครับ Made in US นะครับ Tepco รุ่นนี้นะครับนะ สกรีนสติกเกอร์ต่างๆนะครับยังคมชัดเจนนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับมีเบรกนะครับ เบรกนะครับเบรกจะอยู่ตรงนี้นะตรงแขนฝั่งแขนนะครับเนี่ยจะเป็นเล่นเบรกปิดเปิดนะเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับเบรกฝั่งแน่นก็บวกนะฝั่ง <coughs> คลายก็ลบนะครับ เป็น Tepco รุ่นนี้นะหายากอยู่ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น หมุนขวานะครับนะหมุนขวาก็จะมีระบบล็อกหลังตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นระบบ เป็นหน้าที่สำหรับปิดเปิดล็อกหลังนะครับจะตืดหน่อยนะโยกได้ปกตินะครับถอยหลังปกตินะครับนะถอยหลังนะครับเดินหน้านะครับก็ล็อกนะครับ ล็อก นะครับ Tepco นะครับ ส่วนการเปิดนะเปิดฝานะครับรุ่นนี้แน่นนะ มันจะมีหมุดมีเหลี่ยมอยู่นะเดี๋ยวผม ล็อกก่อนนะ ต้องใส่ให้มันเข้าร่องตำแหน่งมันนะครับเดี๋ยวผม จะซูมให้ดูตัว ฝาตรงนี้นะเวลาเปิดนะเวลาเปิดนะครับเดี๋ยวนะได้ไปนะถ้าใครได้ไปนะเนี่ยจะมีหมุดอยู่ตรงนี้นะเวลาเปิดฝานะครับ นี่ตุ่มหมุดนะครับ ตุ่มของเขาตรงนี้ตุ่มล็อกนะ กับตัว body ของเขาจะมีร่องนี่ร่องเนี่ย นะสวมให้ตุ่มมันเข้าร่องนี้นะครับตำแหน่งของมันนะ ก็สวมแล้วก็บิด นะบิดฝานะครับเพื่อเข้าให้ตุ่มนะมันเลื่อนเคลื่อนที่เข้าร่องนี้นะครับเพื่อล็อกนะครับเวลาคลายก็บิดคืนนะครับก็ดึงชักดึงออกปกติ นะครับฝาจะเป็นสแตนเลสนะครับ เวลา cast นะครับเวลา cast หรือตี เหยื่อนะครับตีเหยื่อนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะสังเกตตัวหมุดนะครับ เวลากดตัวเลเวอร์นะตัวเลเวอร์นะครับ พยายามให้ดูนะ ครับตัวหมุดตรงนี้นะครับเนี่ยกดเลเวอร์เพื่อตีเหยื่อนะครับ spool จะชุด spool จะยกนะครับแล้วก็ตัวหมุดก็จะหายไปแล้วนะครับเพื่อให้เอ็นมันวิ่ง นะครับพุ่งออกสะดวกนะครับนะ ทีนี้เวลาเราเดินแขนนะครับตัวหมุดมันก็จะกลับคืนมาเพื่อเก็บเอ็นนะครับ นี่นะครับตัวหมุดตรงนี้นะครับ เวลาคานโยกนะครับระบบการทำงานปกติทุกระบบละนะครับนะผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ โอเคนะครับชุด spool นะ ผมยกผมค้างตัวเบรกไปอยู่จะมีชุด spool ของมันนะ ชุด spool นะครับตัวข้างใน รอยเอ็นข้างในนะครับ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวใส่คืนเข้าไปก่อนนะครับนะรีวิวให้แล้วนะครับ เหลี่ยมก่อนนะ หาเหลี่ยมหาหมุดนะเหลี่ยมหมุด ก็ดันเข้าไปตรงๆนะ เข้าไปนะครับแล้วก็บิดล็อกนะครับเพื่อล็อกนะประมาณนี้นะครับ TEPCO นะครับใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ล็อก TEPCO นะครับ ประมาณนี้นะครับ Made in USA นะครับเป็นพวกสไตล์ลอกกระปุกตีเหยื่อนะครับ